안녕하세요 พบพบกับ channel ซันนาทิโยเคสเกตทุกนะคะ วันนี้เราอยู่ใน map ดาบ ฆาตอสูร ซื้ออยากซื้อ นาเดรุ ซูซิตาซูซูโม ซูซูเบ วันนี้เราจะมาเป็น อสูรหนึ่งวันนะจ๊ะ
ข้าเคยคิดว่าเจ้าเป็น สหายที่ดีที่สุด ก็ยังคงเป็นเช่นนั้น
รอ รอดาวน์โหลด โอ้ย <coughs>
ฟังเนอตันเจ้าอาวอา ฟังเนอตันเจ้าอาวอาผมจะยกตำพา จะตา
รอ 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 รอไปเรื่อยๆ
วันยัง ลองปากันฟังว่าจะแต่ก่อหากว่าหมอดูบ่ถูกใจขอสุมาอภัยเนอนายน้องปี
ข้าว่าแล้วว่าฮูหยินจินต้องให้ศิษย์พี่ของเจ้ารวบรวมออกมา
เป็นเจ้าความคิด คิดหอ เนอหน่อยชอบ
รอ
ตัวใจ
รอ รอจนกว่าดาวน์โหลดเสร็จ
เป็นคนบ่ชอบเก็บหอมแต่ขยันมันเพียร
ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว
นั่นกะเป็นคนเนื้อหอมขนาดเป็นไม้
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
บ่ตั้นเติ
รอยเมือกที่
เราตัวละครที่เราเลือกเขาเขาตอนแรกเขาจะให้เลือกตัวละครเราก็ให้เลือกสถานที่ใช่ไหม เราก็เลือกมาเป็นเนเนสโกะ
เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานทางแดน
แล้วก็สุ่มอันนี้กันก่อนเลยอันดับแรก
เมื่อเจอกับมนุษย์
วันจันทร์
และวัดความสูงของเจ้า
อารมณ์อ่อนหวานจิตใจโอนอ่อน
หากสูงกว่ามันจะกลืนกิน ดูแล้วอาจน่ากลัว
ขยัน
อันนี้สุ่มอะสุ่มนะ
ใครพักผ่อน
มนุษย์งูตนนี้มี
อันนี้สุ่ม
น่าจะกำลังกลาย
อันนี้เราเลือกนี่เราสุ่มมากกว่า
หวัง
อันนี้เลือกเราเลือกนี่นอกนั้นสุ่ม
พูดผีทั้งหลายไม่น่ากลัวนัก
สุ่ม
ตำหาบอกไว้
อยู่เหนือหิน
เท่าที่
นอกนั้นเราสุ่ม
มี
ไม่ทำร้ายใคร แล้วการล่าผู้ผีจะมีความหมายอะไรกันหากเจ้ามาสนามล่าของจริงของเราเจ้าจะเห็นพูดผีที่ไม่เคยเห็น
วันอังคาร อารมณ์ต้องการร้อนแรงทางเพศเสน่ห์ตรง
เพื่อนแย่งอ่ะ
วิเศษ
ไปฟาร์มที่อื่นเลยไป
เข้าที
ไม่ชอบดูการ
มีเพื่อน
มีเพื่อนเวน
มายิ่งนักคนฮัก
เพื่อนแย่งอ่ะ
หลายสีชีวิตเขาสูงโคดีสุดท้ายจะมี เมียแก่
เพื่อนแย่งอ่ะ
เจ้าไม่ชอบดูการล่า หรือว่าไม่ชอบ
เพื่อนเวน เพื่อนแย่งอ่ะแย่งฟาร์มอ่ะ
ไม่ใช่นะ
จะฟาร์มอยู่ดีๆเพื่อนแย่งเสยอ่ะ
ช่างเถอะ
อะไรอ่ะ มึง
แกหักเดียว
ไอ้เพื่อนเวน
ไม่ต้องขอโทษ
เที่ยงมัน
แย่งเนสโกะทำไมเดี๋ยวเนสโกะกัดซะเลย
ไม่ได้เชิญเจ้ามา
อย่าให้เนสโกะ เอาไม้ไผ่ออกจากปากนะ
บายนักแล
วิญญาณตาย
สำหา
ทำไมนั่นเหรอเนสโกะกัดไงล่ะ
ศิษย์พี่ไม่รู้จัก
ข้อหาแย่ง
จะได้ไม่ต้องคบหาอีก
คนเกิดวันพฤหัสจะตาแน่ชัด
ไอ้เพื่อนเวน มาแย่งฟาร์มเฉยอ่ะ ตอนแรกแบบเออจะฟาร์มอยู่ใช่ไหม
จ้างทำการเกษตร
ตอนแรกแบบเออกำลังจะฟาร์มอยู่แล้วเพื่อนก็มาแย่งฟาร์ม What
เว่ยอูเซียนทำไม
อะไรของเพื่อนน่ะ
ว่าผัวเมียพอประมาณ
ทำไมถึงเป็นเจ้า
บ่ฮู้เหมือนกัน
ลงมือทีเผลอมากแล้วเหรอ
ว่าจะแต่
บอสยังไม่เกิดเดี๋ยวรอบอสเกิดก่อน
ข้าจะตีเจ้า คนมีโทสะอย่างเจ้าจะทำลายศิษย์พี่ข้า หากข้าไม่จับนางแล้วจะให้นางเดินไปทั่วป่าอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
วันศุกร์ชีวิตสนุก เริงรานิสัยใจ
ข้าเว่ยอูเซียน
เอ๊ะ
แค่ใช้วิชานอกรีตที่พวกเจ้าว่ามา
เข้าท่า บ่ค่อยเอา
เดียวก็สามารถ
เอ๊ะ
เปรียบ
รู้สึกแป๊บนึงนะ
ความ
แป๊บนึงนะ
บ่มี
เรามาต่อ เมื่อสักครู่นี้เกมมันบั๊ก
บาหูบาดีดู
มันบั๊กภารกิจ
จะไปบนบานสารกล่าวศาลจงฟังเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ห่วงแหน จะให้แฟนถูกลำใจ คนเจ้าต่างเจ้าที่ ปีนี้ยังแฟน โอ้ลูกใจ ยังมาลากผมยังโก้ยาคืนยังมานั่งสารแท่สารพ่อเปล่ามาเมื่อกาปีนี้ละไงลำเยยนั่น
เอ้า ไม่ได้บั๊กภารกิจดิ
ฮะ ขอแค่ตอบก่อนเถอะไอ้แก
เสร็จแล้วจะตอบ
มันรอแล้วนะคนหัวหมูสองหัวยังเอาแก่หมูไปเลี้ยงแค่สองสองไก่ต้มสองตัวมันยังเอาไก่หัวตัวสองแกมันมาได้แค่ตังแกเฮ้ย
เนี่ยลุงใจถ้าเอาอย่างอี้บอก อย่างเปิ้นทางใต้ปุ่นนะถ้าเปิ้นไปบนสำเร็จแล้วเนี่ยเปิ้นจะเอาลิเกกาดนตรีกาไปเต้นแก้บนเนี่ยมันจะมันชอบอย่างอี้อยู่ลองไปบอก
โอ้ยกับว่ากะเชกกะเชดนี่นะจะเอาอย่างไปบนมันก็ถึงจะอย่างเดียวกัน
ลองพอกันจ้า
ไอ้แกบอกเอ๊ะจะดีแต่กัน
เฮ้ยอันนี้สวยกว่าตั้งเยอะ
นะแก
จ้า
แต่ลุงบอกให้ เข้าใจนะอันดนตรีดนตรีนักร้องนี่นะ
บ่เป็นหยังถ้าว่าใจง่ายอย่างนั้นผมจะเป็นผู้ช่วยผมมันหึงอยู่แล้วตกลงก็
อันใจแข็ง
เออ
เออที่เราไว้ชักตั้งมาเนาะ
อีกาลงใจ
อะไรอะไรละจะไปบีบมือลงแหงจ้ะ
เออ
มีโทสะอย่างเจ้าจะทำลายศิษย์พี่ข้า
เอ๊ะ
หากข้าไม่จับนางแล้วจะให้นางเดินไปทั่วป่าอย่างนั้นเหรอ
นั่นแน่จานแสงแน่บ้านนะ
มันย้ายจุด อ๋อ
ปูนเจ้าที่หวังจะได้เงินแสนนั่งนึกงำถึงทำกลับไหวขอคนลำไยนั่นหน่วยใหญ่ขายแป้ง
หานกวงจิน มีเรื่องอะไรอ่ะ จือเซียง
จะแก้บน
วะ
ท่านแซ่เว่ยนั่น
ดนตรีแดนเซอร์สาวเซ็กกะเลนเดอร์เต้นให้เราบิดแดง
มาวุ่นวายกับเจ้าอีกแล้ว เจ้าอย่าเพิ่งยุ่งนะ หยุดก่อน
ขอไม่บอกนะ
ทำไม
อ่ะแสงค่อยๆมาเอาไว้จะมาบนเจ้าที่ก็เจืออย่างบะหูกะแจ๊
มึงอยากสู้ คนแซ่เว่ยหมายความว่าไง
โอ้กะ
คอยหาเรื่องกับจือเซียงไม่จบไม่สิ้น
เจ้าที่ทั่วไปในชื่อเออหมดอ่ะ
มึงหูได้อย่างไรแซม
เจ้าเป็นใคร
นะลองกันลองคุณเนาะ
เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าคือใคร
เปิดไหวเนาะ
เออ
เออ
ทำไมข้าต้องรู้ว่าเจ้าเป็นใคร
เออ
เจ๊
เออ
เจ๊
อะไรเนี่ย
เชื่อเอาการลงใจ
เอ้ยเจ้าที่เจ้าตีน้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
แล้วก็อันนี้
ท่านอา
วันนี้ลุงใจจะมา
ท่านแม่ ท่านมาได้ไง
ไม่แน่ไม่ใช่บั๊กนะเขาน่าจะอัปเดตแหละ
ประกวด ไว้อยากไม่เนาะว่าเอาอย่างแล้วแล้วนะ
ใครบอกว่าข้ามาหาเจ้า
เอาไว้ปีนี้เฮาลิ้นจีลำไยน้อยดกดกขายแปงแปงแมง
อ่า
อาหลี
บักกินบัดแตก
ทำไม
อัน
บัดลวก
สีหน้าเจ้าเป็นแบบนี้
นี้เนสโกะ
น้อยใหญ่เกรดเอเอหมดแล้วนะมาเจอ
ใช้น่าจะใช้เล็บมั้ง
ข้าไม่เป็นไร
ฉันลุกเลยก็คือขอให้มันได้คาถาแขน
อันนี้น่าจะอันนี้คือท่าของเนสโกะ
เป็นเพราะว่าเจ้าลูกคนนี้
เป้าหมายเดิมนะอีเตอ
รังแกเจ้าใช่ไหม
แล้วลุงใจจะมาแก้บนโดยการเอาดนตรีมาเต้นเอานักเต้นมาลำเอา
ไหนลงมาทันจิโร่สิ
จิวเซียง
สาวงามมาเป็นแดนเซอร์หุ่นคาเลนเดอร์เทพปะ
อยากตายนักหรือไง ก่อนออกมาเจ้ารับปากข้าไว้ยังไง
ข้า
เนี่ยอย่างนี้ตัวอย่างเนอะอีน้อยมานี่
ข้าไม่รู้ว่าได้รับปากอะไรกับฮูหยินจริง
โอ้ยมานี่สวัสดีเจ้าที่เปิดเนี่ยลูก
แต่นับจากวันนี้ เขาและศิษย์พี่ของข้าจะต่างคนต่างเดิน
เสียงหวานหรือเปล่าจ๊ะเจ้าที่
ทางใครทางมัน
แต่ลงใจบอกเปิ้นได้กะแต่นุ่งสั้นๆกะ
หนีเว่ยอูเซี่ย ขนาดข้าเป็นผู้
โอ้
ไม่สามารถ
อาวุโส
แน่นอนค่ะหนึ่ง
เป็นเนสโกะได้
จะพูดจาแบบเนี้ย
วันหนึ่งคืนเต็มเต็มอย่าไปลืมนะจ๊ะคุณเจ้าที่ที่เคารพชามแขนตามเป้าหมายแล้วเจอกันใหม่วัน
อวดดีเกินไปหรือเปล่า ข้าไม่ได้หมายถึงฮูหยินจริง แต่ว่าเป็นน้องชายของเจ้าที่ตามตอแยศิษย์พี่ข้าไม่เลิก
เอ๊ะ
แก้บน
หากข้าตระกูลเจียงแห่ง
โอ้
ไปเจ๊ปิ๊กไปน้อย
หินนั่งอย่างทนดู ก็ไม่นับเป็นคนในตระกูล
เป็นไม่ได้เพราะว่าเรา
อวดดีที่ไหนกันเจ้าไม่อวดดีตรงไหน เป็นเงาหน้าผู้ที่จากฟ้าตระกูล
เราข้าม
เจ้าชูหัวขึ้นสูงเชียว
ลุงใจเป็นกระไดหน้าบูด
พูดผีสามศอกของเจ้าครอบครัวคนเดียว
ลำไยมันถูกด้วยลุงน้อยไอ้แซ
แน่ใจมากใช่ไหม
โอ้โห
ม
มันเป็นไปตามธรรมชาติหมด
โหดอะ โหดอะ
เจ้าคงจะไม่รู้
ความสามา
พวกข้าไม่พูดผีมาเสมอหลังเครื่องซ่อน
รถอานาถเลือแสน
แต่กลับพบว่าไม่มี
ไม่ลงไปบน
ซิโนบุ
พูดผีสักตน
แล้วดนตรีแดน
นะ นี่คือซิโนบุนะซิโนบุโหดมากเลยอะ
เมื่อข้าจะตามความจบรู้ว่า
แล้วเจอจะเข้าไปเลย
โหดจริง
ตั้งแต่เริ่มมีความชั่วร้ายได้ยินเสียงคุย
เต้นแต่
เอาเนซึโกะมาเหมือนเดิมดีกว่า
กันต่อไปเข้า จากนั้นพูดผีเกือบทั้งหมดเดินต่อแถวเรียงรายเดินเข้าไปใน
โอ้ใจ
เพราะว่าเลเวลของเนซึโกะจะไป
อันนั้นไผ่ล่ำเรือนะแต่งตัวหยาบหยาบปอกกับเปิ้นปล่อยผี
เลเวลนั้นละ
เว่ยอูเซี่ย
ไฟเหว
โอ้ยก็แดนเซอร์มาเต้นแบนนะจ๊ะแก
นี่เมื่อเจ้าไม่สมคนโรค ข้า สนแต่ตัวเอง
วันไหนลุงใจว่าจะเอาแดนเซอร์
แบบนี้
เรามา
เจ็ดคาเลนเดอร์ตึงบ้าบ้าไม่ใช่ว่ะ
ทำอะไรบอสดี ตีเราจะพามาดูบอส
มาไปถึงเป้า บนไว้สามแสน
อันนี้คือจุดวาร์ปไปหา
แล้วก็แล้ว
นี่ไม่ใช่
บอสนะ
สองพันหก
เพราะตระกูลจินพูดเองหรอกเหรอ
เอาแดนเซอร์งามงามหุ่นดีๆคนแปดร้อยก่อน
ในสนามล่าพูดผีอาศัยฝีมือตนเอง
อันนี้คนร้อยชาวแถม
ทำไมตอนนี้ถึงไม่พอใจ
นี่เต้นกี่ชั่วโมงเนี่ย
นี่
เขาได้ว่านะจ๊ะ
เป็นเพราะเจ้าเหรออาศัยวิถีนอกรีต
อ่ะมาฝนฟ้า
ไม่ใช่ฝีมือจริงๆ
นี่คือบอสนะ
มาเต้นด้วยกันลูก
ของเจ้า เสียงขลุ่ยเพียงแค่เนี้ย
อันนั้นลุงก็จะเมืองก่อนเนอะมึงขนครัวด้วยเขานี่เนอะแซมเนอะ
แล้วว่ามีฝีมือที่ไหนกันเล่า
อย่างเล่าอยู่เนี่ย
ถ้าไม่ได้ใช้วิธีสกปรก
อ๋อ ได้ บนไหนยังพอได้เปิ่งเนี่ย
ทำไมถึงรับรองไม่ได้
เออไปยังดาวอย่ารวดเต้นด้วยเขาเนี่ยลุงใจเนอะ
ไม่งั้นเจ้าลองเป่าขลุ่ย
เอาว่าเอาพร้อมหรือยัง
เต้นเลยก็ยาว
ดูว่าจะมีอะไรดวงตาไหม
จะเต้นเลย
หลักไม่ยากตีนกูเนี่ย
นี่ เจ้าเป็นคนแหกกฎ
เอาโซโล
มีอะไรมากกว่าวิธีสกปรก
่
งั้นดีเลย ในเมื่อข้าไม่รู้อะไรคือฝีมือที่แท้จริง รบกวนเจ้าเอางานชนะข้า เป็นบุญตาแก่ข้ามาก นี่ ฮะ
ลอง ลองซิดูบุบ้าง
ก็ไม่แปลก
ลองเอาซิดูบุไปตีบ้างกุ้ยซิดูบุตีน้อยเกินอ่ะ
ที่เจ้าจะไม่รู้ว่าตัวเองทำผิด คุณชายเว่ยแหกกฎไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้ง
เนซึโกะดีกว่าเพราะว่าเนซึโกะ มันแรงอยู่แล้ว
แต่นี้ครั้งก่อนงานครั้งที่เจ้า ไม่พกกระบี่อีก งานใหญ่ขนาดนี้
อาจจะสมมติว่าเอากันใหม่นะครับเข้าใหม่บามันแล้วครับมันเอากันมาเมินได้เป็นจะได้ห้องนะครับว่าเขา
ไม่ใส่ใจมารยาทเลยแม้แต่น้อยเจ้าเห็นความสำคัญของพวกข้าและคนอื่นๆเสียที่ไหนเล่า
เมื่อสองเรา
หลานจ้าน ข้าลืมขอบคุณเจ้า
ได้มาพบเจอเธอฮักฉันฉันฮักเธอไฟละเมอเพ้ออาวรณ์
ที่รับกระบี่แทนข้า ขอบคุณ นี่ การสั่งสอนตระกูลเจียงแห่งอินมุ่งมีแค่นี้เองเหรอ ถึงได้สั่งสอนพวกนอกรีตอย่างเจ้าได้
ฮักไออุ่นที่เคยหนุนตักน้อง
แรงอยู่นะ
หนุนนางนอนแนบเนื้อนาง
การสั่งสอนพวกนอกรีตเหรอ เว่ยอิง
ไอ้ไอ้ายวันนี้ไปดูหนังกันบอ
อยากรู้นักไม่ใช่เหรอว่าทำไมข้าไม่พกกระบี่
เออไปดูหนังก็ดีเหมือนกันเนาะเขาดูหนังจีนเนาะน้องเนาะมันบู๊ดีนะ
อืมบอกเอาอะน้องให้ดูหนังไทยอ่
ข้าจะบอกแก่เจ้าก็ได้
โอ้ย
ะ
อ่ามาดูก็มาดูหนังไทยกับหนังไทยหนังจีนมันแค่โม้แล้วไปเนาะน้องเนาะ
แม้ข้าเว่ยอูเซียน ไม่พกกระบี่ติดกาย แค่อาศัยวิชานอกรีตที่
เจ้า
ถ้า
พวกเจ้า
เออเนี่ย
เสียงเกะ
กล้ามา
ถ้าดูหนังเสียตังค์
หนังจีนขออภัยด้วยนะ
เปิดภาษา
เขาซื้ออย่างมาทำกับข้าวกินกัน
พอดีเราเปิด
พวกเจ้าทุกคนเสี่ยวอยู่แค่ตา
ล้ำๆสองคนเฮาเนาะ
ทีวี
ข้า
จะดูหนังจีน
บอกเอาบอกเอาอ่ะเอาเอา
เออปรมาจารย์อธิมานช่องเก้าบุรุษนายทีวี
หาความเที่ยงด้วยนะ
จะทั้งเจ้าหอก
เจ้าอ่าไหน
เอาถ้าได้ยินเสียงเพลงก็ไม่เราเปิดเพลงนะจ๊ะขอบอกไปก่อน
เนาะ มีการได้มาที่บ้านแต่เปลี่ยนบรรยากาศจะผ่องโรแมนติกดีเนาะน้องเนาะ
เจ้าไอ้าย
เว่ยอิง ตั้งจิตให้มั่น
ไอ้ก็จะว่าปลา
เว่ยอิง ตั้งจิตให้มั่นสิ
ไอ้บอกว่ากาไปตามดวงใจ
เร็ว เร็วเพื่อน
พี่เองก็ต้องตามน้องไปว่าลำไย
มาเฟืองเป็นมาไฟ
ก็ว่ามาไปตามใจคนงาม
เจ้ามายืนอยู่หลังข้า
สิ
น้อง น้อง
เจ้าอ้าย
น้องมาพ่อปูเนี่ย ตัวใหญ่ใหญ่กว่า
ไหนปู
ฮันนอ
ฮะน่ะป่ามันยาก
อันนี้ป่ากันแน่
อาหลี เจ้าอย่าโกรธเลยนะ
ป่าเต๋ๆอ้าย
โอ้
เรื่องของพวกเขาให้พวกเขาจัดการกันเอง
เออป่ากับป่าเนาะ โอ้นะ นกอะอย่างอยู่ในกรงฮะ งามงามกว่า
นกไหน
ฮันนอฮะฮะฮะ
อ๋อ
เอ้ยคือตัวที่เพื่อนเป็นนะ
อ้ายมันไม่ใช่นกหรอก
คุณชายเจียง
เราจะไม่ตามเพื่อนเราจะเอา
เมื่อครู่ที่ท่านพูด
อ๋ออันนี้เป็นห้องกากะ
ตัวที่เพื่อนไม่มี
ว่าอาเซียน
กากะ
ครอบครองภูตผีสามส่วนภูเขาไป
อืมกากับกาเนาะ
นี่อันน่ะ
เฟิ่งเพียงผู้เดียว ไม่เคารพกฎอวดดีจองหอง ข้า ข้าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แต่ดูเหมือนจะทำให้ทุกท่านลำบาก
โอ้ละครไรชื่อ
ข้าขอโทษ ทุกท่านแทนเขาด้วย
เราจะเอาตัวนี้
ขอบคุณพี่น้องเกตมือดีใจกับพี่น้องแต่เขากล้าเฮียนะเนี่ย
สิพี่ <laughs>
ให้มาแลกควาย
แม่นางเจียงเป็นคนใจกว้างยิ่งนะ รู้ผิดรู้ชอบ
โอ้โห
สิ่งที่ศิษย์น้องเจ้ากระทำนับเป็นสิ่งที่แย่อย่างมาก
ท่า สุดยอดท่าสุดยอด
สร้างความลำบากใจให้ไม่น้อย แต่ก็ เห็นแก่หน้าของแม่นางเจียง และหน้าของประมุขเจียง
ท่าสุดยอด
คำขอโทษก็คงไม่ต้องละ ยังไงตระกูลเจียงแห่งหวินเมิ่งและตระกูลจินแห่งหลันหลิง เดิมทีก็เหมือนพี่น้องที่ช่วยเหลือกัน
ท่าสุดยอด โอเค อ่ะฮะ
แต่ว่า แม้ข้าไม่เคยเข้าร่วมงานล่าภูตผี แต่ข้าก็การันตีว่า
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืม
ตั้งแต่โบราณงานล่าภูตผี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ไม่เคยมีกฎข้อไหน
กดซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ
ห้ามผู้ใดล่าภูตผีมากมายไกล
ไปแล้วล่ะบาย
แม้ท่านกล่าวหา
วู
ว่าอาเซียน้ไม่เคารพกฎ เขา